พวกเธอฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยแหละ ว่ามาสิ ก็มีคนมาจีบฉันตั้ง50คนแน่ คนสวยก็แบบนี้เลยเนาะ มีคนมาให้เลือกเยอะแยะเลย เธอก็พูดว่าไปไหมเธอก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นสักหน่อย จะมีคนมาชอบตั้ง50คนเลยเหรอ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ไม่ได้ขอให้เชื่อสักหน่อย พวกเธอสองคนน่ะ เห็นผู้ชายคนนั้นไหม เขาแอบมองฉันด้วยแหละ เขาต้องแอบชอบฉันแน่เลยอะฉันว่าเขาก็ไม่ได้มองใครนะ ขอโทษนะคะ ผมขอถามทางหน่อยได้ไหมฮะ ได้ค่ะ ถ้าผมเดินตรงไปทางนี้จะเจอปากซอยไหมฮะ ใช่ค่ะ เดินตรงไปเลย ขอบคุณมากฮะ เห็นไหมเขาชอบฉันจริงๆด้วย เธอมั่วแล้วมิวกี้เขาแค่มาถามทาง เขาแกล้งมาถามทางเฉยๆ จริงๆแล้วเขาคงอยากคุยกับฉันแหละ ทำอะไรอยู่หรอ แล้วตัวเองล่ะคิดถึงเขาไหมย่าเขาก็คิดถึงตัวเองนะ รัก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 ที่สุดเลย มิวกี้เธอคุยกับใครหรอ พูดเสียงสองแบบเนี้ยก็ต้องคุยกับผู้ชายสิ คนเนี้ยเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของฉัน หลายคนจังเลยนะเธอเนี่ย แฟนเธอโทรมาตอนไหน ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงโทรศัพท์เลย พอดีว่าฉันตั้งสั่นอ่ะ พวกเธอก็เลยไม่ได้ยิน ฉันมีอะไรจะบอกพวกเธอด้วย แต่ว่าพวกเธออย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ ไม่เล่าไม่เล่า มีอะไรก็บอกมาเธอะจริงๆแล้วฉันมีคู่มั่น ยายของเขาเป็นเพื่อนกับท่านยายของฉัน เราถูกจับคู่กันตั้งแต่ยังเด็ก ฉันน่ะไม่ได้รักเขาเลย แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อเป็นความต้องการของผู้ใหญ่ เด็กอย่างเราก็ต้องทำตาม นี่มันสมัยไหนแล้วเนี่ย ไม่มีใครเข้ามานั่งคุมถุงชนกันหรอก ถ้าพวกเธอไม่เชื่อก็ตามใจ พูดไปพวกเธอก็คงไม่เข้าใจหรอก ยิ่งฉันมีเชื้อผู้ดีเก่า เกิดในตระกูลที่สูงส่ง ฉันยิ่งไม่มีอิสระ ถ้าบ้านเธอรวยขนาดนั้นเธอมาเรียนโรงเรียนถูกๆแบบพวกเราทำไมอ่ะ ไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์แพงๆไม่ดีกว่าหรอ ท่านตาท่านยายท่านพ่อท่านแม่ อยากให้ฉันเป็นคนติดดิน ใช้ชีวิตแบบสามัญชนน่ะ ฉันเกิดมาในคฤหาสน์ที่ใหญ่โต มีคนรับใช้เป็นร้อย พวกเขาคงกลัวฉันนิสัยเสีย ฟังมิวกี้พูดแล้วปวดหัว เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า งั้นเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันดีไหมอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่หรอ น่าจะหลักร้อยขึ้นไปอ่ะแค่หลักร้อยเองหรอ ถูกจัง มันจะสะอาดหรือเปล่าอ่ะ ถ้ากินเข้าไปแล้วท้องเสียจะทำยังไง ฉันขอไม่ไปกินกับพวกเธอแล้วกันนะ ฉันปวดฉี่จังเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บ มิวกี้ ฉันขอยืมโทรศัพท์เธอหน่อยได้ไหม ได้สิ เฮ้ย แกดูสิ ไม่มีรายการโทรเข้าโทรออกเลยอะแล้วที่เราเห็นมิวกี้คุยโทรศัพท์ทั้งวันน่ะ นางคุยกับใคร มิวกี้ป่วยปะเนี่ยทำไมมโนเป็นตุเป็นตะแบบนี้ ฉันว่าถ้าเราแยกย้ายกันกลับบ้านน่ะ เราแอบสะกดรอยตามมิวกี้กันดีไหม ไปไหนมาจ้ะลูกกลับซะเย็นเลย หนูไปเล่นกับเพื่อนมาจ้ะแม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะลูก นี่หรอบ้านของมิวกี้อ่ะ บ้านหลังเล็กกว่าบ้านพวกเราอีก งั้นก็แสดงว่าที่มิวกี้บอกอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ มีคนรับใช้เป็นร้อย ทั้งหมดคือเรื่องโกหกหรอ เราต้องคุยกับมิวกี้ให้รู้เรื่องแล้ว มิวกี้ มิวกี้ พวกเธอมาได้ยังไงอ่ะ ก็สะกดรอยตามเธอมานะสิ ทำไมเธอถึงต้องโกหกพวกเราด้วย ฉันไม่ได้โกหกนะ เอะอะอะไรกันจ๊ะ นั่นแม่เธอเหรอมิวกี้ เกิดเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะเด็กๆ แม่กลับเข้าไปในบ้านก่อนนะจ๊ะ หนูมีเรื่องจะคุยกับเพื่อนจ้ะลูก ทำไมเธอต้องหลอกพวกเราด้วยอ่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ ตั้งแต่พ่อฉันเสีย ครอบครัวก็ลำบาก แม่ของฉันก็ป่วย ญาติๆทุกคนก็ตีตัวออกห่าง ไม่มีใครต้องการฉันกับแม่เลย ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไป เพื่ออยากให้ฉันรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และลบปมด้อยในใจของฉัน ฉันอยากให้ทุกคนยอมรับ ฉันคิดว่าถ้าฉันรวยมีชีวิตที่ดี ทุกคนจะชอบฉัน ไม่ทอดทิ้งฉันเหมือนญาติญาติในเมื่อตอนนี้พวกเราก็รู้ความจริงหมดแล้ว เธออย่าโกหกอีกเลยนะมิวกี้ ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง เธอก็เป็นเพื่อนของพวกเรานะมิวกี้ ขอแค่เธอไม่โกหกก็พอ เมื่อก่อนเธอเป็นยังไง พวกเราจะไม่เก็บมันมาใส่ใจ ได้ได้ ฉันจะไม่โกหกพวกเธออีก แม่หนูหิวทำกับข้าวให้กินหน่อยสิ จะกินอะไรล่ะลูก อะไรก็ได้ที่เร็วๆอ่ะ ข้าวไข่เจียวนี่แหละเร็วที่สุดแล้ว ไข่เจียวที่แม่ทำมันไม่เห็นกรอบเลยอ่ะ ไม่เอาหนูไม่กิน งั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กินนะลูก มาแล้วจ้ะลูก แม่ใส่ถ้วยมาให้หนูเลยนะ ทำไมก๋วยเตี๋ยวมีต้นหอมด้วยอ่ะแม่ แม่ก็รู้นี่ว่าหนูไม่กินต้นหอมอ่ะ แม่ลืมบอกแม่ค้าน่ะว่าไม่ใส่หอม เดี๋ยวแม่เขี่ยหอมออกให้นะลูก ไม่เอาหนูไม่กิน เฮ้ย จริงๆเลยลูกคนนี้ เอาแต่ใจเกินไปแล้ว พ่อพาหนูไปเดินห้างหน่อยสิ หนูอยู่บ้านเฉยๆหนูเบื่ออ่ะ อีกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมลูก พ่อกำลังยุ่งอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ หนูจะไปเดี๋ยวนี้จะไปเดี๋ยวนี้จะไปเดี๋ยวนี้ โอเคก็ได้ก็ได้ พ่อหนูอยากได้อันนี้อ่ะ โห แพงมากเลยนะลูกพ่อว่าอย่าซื้อเลย ไม่หนูจะเอาหนูจะเอา ถ้าพ่อไม่ซื้อให้หนูหนูจะไม่เป็นลูกพ่อหนูจะไม่รักพ่อแล้วหนูก็จะเกลียดพ่อด้วย ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพ่อซื้อให้ เย้งั้นหนูเอาอันนี้เพิ่มนะพ่อ เอาอย่างเดียวก็พอแล้วลูก จะเอาไปทำไมเยอะแยะ ไม่หนูจะเอาสองอย่าง ถ้าพ่อไม่ตามใจหนูนะหนูจะกรีดให้ลั่นห้างเลยคอยดูสิ ก็ได้ซื้อก็ซื้อ พวกแกเรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะไม่เอาอ่ะขี้เกียจหาที่ซ่อนงั้นเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันดีไหมฉันจะเป็นพ่อส่วนมิวกี้เป็นแม่และเธอก็เป็นลูกดีเลยฉันอยากเล่นเป็นลูกไม่เอาฉันไม่อยากเป็นแม่ฉันจะเล่นเป็นลูกแต่เธอก็เล่นเป็นลูกมาหลายครั้งแล้วนะมิวกี้เปลี่ยนให้คนอื่นเล่นเป็นลูกบ้างสิถ้าพวกเธอไม่ให้ฉันเป็นลูกฉันก็จะไม่เล่นก็ได้ให้มิวกี้เป็นลูกเถอะเล่นมาตั้ง2 ชั่วโมงแล้วว่ารู้สึกเหนื่อยจังเลยเราไปหาอะไรอย่างอื่นทำกันเถอะฉันเห็นด้วยเราดูสารคดีสัตว์โลกกันดีไหมไม่เอาอ่ะฉันยังสนุกอยู่เลยใครอยากเล่นต่อก็เล่นไปนะฉันจะไปดูทีวีแล้วไปกันหมดเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากดูสารคดีอ่ะมันน่าเบื่อเรามาดูการ์ตูนดีกว่าแต่พวกเราอยากดูสารคดีสัตว์โลกนะพวกเรามีตั้ง2 เสียงเธอต้องฟังเสียงส่วนมากสิมิวกี้ไม่เอาไม่เอาฉันจะดูการ์ตูนเอารีโมทมานี่ฉันจะเปลี่ยนช่องนี่ แกฉันมีอะไรจะคุยด้วยตามฉันมานี่ ฉันรับนิสัยเอาแต่ใจของมิวกี้ไม่ไหวแล้วนะคนอะไรก็ไม่รู้อยากให้คนอื่นตามใจแต่ตัวเองนั่นสิทำตัวแบบนี้ใครเขาจะอยากคบอะไรกันเนี่ยพวกเธอมาแอบนินทาฉันเหรอฉันขอโทษนะมิวกี้แต่สิ่งที่พวกเราพูดมันเป็นความจริงเธอโคตรเอาแต่ใจตัวเองเลยที่พวกฉันพูดตรงๆแบบนี้เธอจะโกรธก็แล้วแต่ทำไมพวกเธอว่าฉันแบบนี้ฉันเกลียดพวกเธอต่อไปฉันจะไม่มาเล่นกับพวกเธออีกเฮ้ย <laughs> เป็นอะไรจ้ะลูกแม่เพื่อนบ้านหนูเอาแต่ใจอ่ะหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อยหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมนะแม่ใจเย็นๆสิลูกพ่อว่าที่เพื่อนเขาพูดมันก็ถูกนะทำไมพ่อไม่เข้าข้างหนูอ่ะพ่อก็คิดว่าหนูเอาแต่ใจเหรอหนูเกลียดพ่อที่พ่อเขาพูดแบบนั้นก็เพราะหวังดีนะลูกถ้าพ่อแม่ไม่เตือนแล้วใครจะเตือนลูกล่ะถูกไหมหากลูกยังขืนทำตัวเอาแต่ใจแบบนี้ต่อไปต้องไม่มีใครอยากคบลูกแน่ๆแล้วหนูต้องทำยังไงอ่ะหนูอยากมีเพื่อนหนูไม่อยากให้ใครเกลียดหนูง่ายนิดเดียวหนูต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้นลองปรับปรุงตัวดูนะลูกค่ะพ่อต่อไปหนูจะพยายามปรับปรุงตัว